มาร้องเพลงให้ฟังก็ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ เขียนให้สุภาพสตรีโดยเฉพาะนะครับเมื่อหลายปีมาแล้ว แต่วันนี้ขออนุญาตคารวะสุภาพสตรีทุกท่านที่มาวันนี้แล้วก็ทางบ้านด้วย บางทีโลกใบนี้มันก็อาจจะ เบี้ยวเบี้ยวบิดบิดก็ช่างมันเถอะเนาะ ถ้ามันกลมมากก็เลี่ยน เพียงแต่ว่าเราอยู่กับมันได้ เราเข้าใจมันแล้วก็ยิ้มไปกับโลกใบนี้และชีวิตเราน่าจะมีความสุขได้สำหรับยิ้มเหงาๆครับเชิญครับ ยิ้มเงาเงา เศร้าพองามงามมีคนถามว่าเธอคือใครทั้งทั้งโลกนี้ก้าวไกลแสนไกลเธอยังสดใส อยู่ในโลกเก่า ยิ้มเงาเงา ของคนงามงามคนที่แบกหามโลกไว้ครึ่งหนึ่งโลกวันนี้แม้งามเพียงครึ่งก็ครึ่งของเธอที่สร้างที่ทำ เศร้างามงามโปรดอย่าถามถึงความทรงจำเรื่องความพลัดพรากจากคนที่เธอรัก ยิ้มเงาเงาเศร้าพองามงามคือนิยามของความทุกข์ยากถ้าครึ่งโลกร้ายที่ฉันทางทากเป็นครึ่งโลกสวยขอมอบให้เธอ คนเฒ่าคนแก่บอกว่าเกิดเป็นคน มีสิ่งหนึ่งที่ต้องมีให้ได้คือความฝันนะครับ ฝันแล้วต้องเชื่อในฝันของตัวเอง เมื่อเชื่อแล้วต้องเดินตามฝันนั้น ไปให้ถึงฝั่งฝัน ท่านใดที่ดูรายการวันนี้และมาวันนี้ก็ขอให้มีความฝันแล้วก็เชื่อในฝันของเรานะครับแล้วก็เดินตามมันไป จะถึงไม่ถึงก็ช่างมันเถอะ แต่ถ้าถึงแล้วมันก็คือชีวิตของเรา ไม่ถึงก็รู้ว่าไม่ถึง บางทีมันอาจจะไกลสุดเส้นขอบฟ้าก็ต้องไปนะครับเชิญครับ ตรงเส้นขอบฟ้ารุ่งเรือง เมืองที่เราใฝ่ฝัน เก็บความสั่งสมนมนาน เป็นสายทานสดใส จะไปให้ถึงคนงาม ถามว่าเป็นสุขไหม แบกความสับสน วุ่นวายบรรทุกความทรงจำ ทั้งที่รู้ร่างกายมากมายแผลใจเจ็บช้ำ ไม่โทษไม่ทำใครทำจะไม่ช้ำในรอยแผลเก่า นะครับชื่อเพลงวันเวลาพูดถึง หิ่งห้อยตัวน้อยๆไม่สว่างเหมือนดวงจันทร์เหมือนดวงอาทิตย์แต่ว่ามันจะสว่างมากในคืนที่เดือนมืดสนิท และเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ มีสุภาพสตรีท่านหนึ่ง เอาเพลงนี้ไปฟังทุกวันทุกเวลาทุกนาที ผ่าตัดสมอง9 ครั้ง จนกระทั่งบัดนี้กลับไปบ้านได้แล้ว แต่นั้นไม่ได้หมายความว่า จะดีขึ้นนะเพราะว่าก็9 ครั้งก็คงสาหัสแต่ว่าเธอบอกว่า เธอฟังเพลงวันเวลาทุกครั้ง ทุกวัน จนทำให้เธอมีชีวิตรอดอยู่ได้ด้วยความรู้สึกที่ อบอุ่นครับผมขอขอบคุณด้วยที่เพลงวันเวลาทำให้ชีวิตของท่าน ดีขึ้น คารวะ ความเจ็บความป่วยแล้วก็ขอให้หาย ขอให้เป็น ผู้ที่มีบทเพลงในหัวใจตลอดกาลครับ วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไป สุขสดใส ไม่เคยเดินตามวันเวลาหมุนเปลี่ยนโมงยามตามทับถมแต่ความทุกข์ทน ในเวลาเหงาเปลี่ยวกระมน เอาความฝันของฉันต่อเติมหวานเวลาได้มาช่วยเสริมสารเป็นความสดใส ไม่มากมายให้แค่มี มีความหวังเป็นทางสร้างธรรมมีความช้ำเป็นกำลังใจ เอาความจริงที่แตกสลายใส่เบ้าล้อมรวมเป็นพลัง เอาความเลวที่เกาะเกระกรังกลั่นมันทิ้งกลิ้งเป็นตะกอนเอาน้ำตาที่เคยเปียกหมอนไปราดรถร่างคนรุ่มร้อนให้ชุ่มเย็นไม่ย่ำยี ฝันนั้นล่องลอยดุจหิ่งห้อยแสงริบหรี่ ฝันนั้นยังมีสิ่งสดใสในคืนเดือนดับ รอตะวันรุ่งรางจะลาลับไม่รบกวน ยามคุณเรารันจวนก็จะหวนแสงหิ่งห้อย รอยเรื่องรองในคืนข้างแรม บางทีชีวิตของเราก็ ผมเคยเจ็บปวดในหัวใจลึกๆเจ็บมากๆ ก็ถามคนเฒ่าคนแก่บอกคุณตาครับผม หัวใจผมไม่รู้มันเจ็บมากเลยไม่รู้ทำยังไง คุณตาก็บอกว่า ก็ ไปพักผ่อนในธรรมชาติบ้างไปเที่ยวป่าเที่ยวเขา ไปนอนให้ต้นไม้ใบหญ้า ทักทายบ้าง ผมก็ทำตาม ผมไปนอนอยู่บนเขาเป็นอาทิตย์ ก็ดีขึ้น สบายไม่มีเสียงอะไรรบกวนไม่มีสิ่งแวดล้อมไม่เห็น แต่พอกลับมาที่บ้าน หัวใจก็เจ็บปวดอีก ในสภาวะอย่างนั้น ผมก็ไปถามคุณตาบอกมันยังไม่หายครับ คุณตาถามว่า แล้วไปนอนในภูเขาในป่าเขามันเป็นยังไง ภูเขาสวยไหม สวยมากครับ สวยมาก มันสวยเพราะอะไรรู้ไหม ผมก็ไม่กล้าตอบเพราะว่า สมองผม คงไม่มีปัญญาคิดถึงขั้นนั้น คุณตาบอกว่ามันสวยเพราะมันไม่เรียบไง มันมีสูงมีต่ำมีหน้าผามีน้ำตกมีเหวมีถ้ำ มีต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่มีนกมีงูมีเสือสิงห์ลิงมี มันไม่เรียบไง มันถึงสวย ชีวิตเองก็สวยแล้วที่ไม่เรียบ เจ็บบ้าง ปวดบ้างทุกข์บ้างสุขบ้าง ยิ้มบ้างร้องไห้บ้าง นั่นแหละคือชีวิต โอ้โห จากวันนั้นมาถึงวันนี้เป็นเวลาที่ผม รับสภาวะได้ทุกอย่าง ถ้าท่านใดที่ยังมีความรู้สึกเจ็บลึกๆในใจปวดลึกๆในวิญญาณ ก็ถือว่ามันไม่เรียบนะครับ ให้มันผ่านไปให้มันเข้าไปแล้วผ่านออกไป แล้วสิ่งดีก็จะเข้ามาแล้วผ่านออกไปคารวะด้วยวันเวลาที่ ทุกท่านต้องเดินของชีวิต ต้องเดินไปสู่เส้นทาง ที่คิดที่เขียนที่หวังไว้ถึงแม้ เวลานั้นจะเจ็บก็ขอให้เจ็บอย่างมีความสุข